สวัสดีครับ กลับมาพบกับบทวิเคราะห์ข่าวจาก TOPIC Thailand หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องการเลื่อนการประชุม อาร์ บี ซี ที่กองทัพภาคที่สองได้ออกประกาศแถลงการออกมาก่อนหน้านี้ การเลื่อนการประชุมครั้งนี้ ประชาชนคนไทยจะกระทบอะไรบ้าง เสี่ยงอะไรบ้าง หากข้อตกลงดังกล่าวยังไม่สำเร็จ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดกันได้กับเราได้นะครับ การตัดสินใจของกองทัพภาคที่สองของไทยที่ประกาศเลื่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือที่เรียกว่า อาร์ บี ซี ครั้งพิเศษกับฝ่ายกัมพูชาอย่างไม่มีกำหนดเมื่อช่วงที่ผ่านมา นับเป็นหมุดหมายสำคัญที่สะท้อนถึงความไม่แน่นอนในการคลี่คลายวิกฤตความขัดแย้งตามแนวชายแดนที่มันยืดเยื้อมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมของปีนี้ ประเด็นนี้ไม่ได้เพียงมีเพียงแค่การปรับเปลี่ยนตารางการประชุม แต่มันส่งสัญญาณบ่งถึงความท้าทายทางเชิงยุทธศาสตร์และก็ทางการทูตที่ทั้งสองประเทศยังคงต้องเผชิญในการเปลี่ยนผ่านจากสถานการณ์การสู้รบการปะทะนำไปสู่การรักษาสันติภาพที่ยั่งยืนให้ได้ เราย้อนไปดูภูมิหลังความตึงเครียดแล้วก็ข้อตกลงที่ไม่คืบหน้า วิกฤตการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้ยกระดับความตึงเครียดนำไปสู่การปะทะด้วยอาวุธหนักหลายครั้งโดยมีชนวนจากประเด็นเขตแดนที่ทับซ้อนและก็การกล่าวหาเรื่องการละเมิดอธิปไตย แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและก็ข้อตกลงในการในหลักการที่จะประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี เมื่อเดือนกันยายนว่าจะดำเนินการถอนอาวุธหนักและก็การเก็บกู้ระเบิดในพื้นที่ชายแดนออก อย่างไรก็ตามแผนการลดความตรึงเครียดดังกล่าวได้ถูกตอกย้ำด้วยกำหนดการการประชุม อาร์ บี ซี ในห้วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ที่จังหวัดสุรินทร์ที่ถูกมองว่านี่จะเป็นขั้นตอนการปฏิบัติสำคัญในการลงรายละเอียดภาคสนาม สาเหตุของการเลื่อนคือความไม่เป็นรูปธรรมในข้อเสนอของกัมพูชา ฝ่ายไทยเองโดยกองทัพภาคที่สองได้ออกแถลงการอย่างชัดเจนว่าสาเหตุของการเลื่อนมาจากฝ่ายกัมพูชาไม่สามารถนำเสนอแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมได้เกี่ยวกับการถอนอาวุธหนักและขอบเขตการเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้ตามข้อตกลงของ จี บี ซี ในมุมมองเชิงวิเคราะห์สาเหตุนี้อาจถูกตีอาจถูกตีความหมายได้หลายประการ หนึ่ง ความลังเลทางยุทธศาสตร์ ฝ่ายกัมพูชาอาจจะมีความลังเลในการเปิดเผยข้อมูลตำแหน่งอาวุธหนักหรือการกำหนดเขตแดนที่ละเอียดอ่อน เนื่องจากการถอนกำลังอาจจะถูกมองว่าเป็นการลดทอนความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในพื้นที่พิพาท สอง ปัญหาภายในกับการประสานงาน ความล่าช้าอาจจะเป็นผลมาจากปัญหาการประสานงานภายในของกัมพูชาเองในการจัดการทำแผนงานที่สอดคล้องกับข้อตกลงในระดับสูงหรือ จี บี ซี ให้เป็นแผนปฏิบัติการในระดับภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี สาม การใช้การทูตเป็นเครื่องมือต่อรอง การไม่ส่งมอบแผนที่ชัดเจนอาจจะเป็นกลยุทธ์เพื่อให้เป็นเครื่องมือต่อรองทางการทูต เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อแลกเปลี่ยนอื่นๆก่อนที่จะยอมผ่อนปรนในประเด็นทางทหารเมื่อการเลื่อนการประชุม อาร์ บี ซี ของกองทัพภาคที่สองออกไป มันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างทางสังคมทางเศรษฐกิจและความมั่นคง การเลื่อนประชุม อาร์ บี ซี ส่งผลกระทบที่ทับซ้อนอยู่หลายมิตินะครับ มิติแรกก็คือมิติความมั่นคงและทางทหาร ความเสี่ยงของการปะทะปรับปลายยังคงมีอยู่ ตราบใดที่อาวุธหนักยังคงอยู่ประจำการในแนวหน้าและทุ่นระเบิดยังไม่ถูกเก็บกู้ ข้อมูลสถิติผู้ได้รับผลกระทบสะสมจนถึงต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชี้ว่า มีพลเมืองไทยเสียชีวิต สิบสี่ คน บาดเจ็บ สามสิบเก้า คน และทหารเสียชีวิต สิบแปด นาย บาดเจ็บ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ นาย ซึ่งเป็นต้นทุนของความขัดแย้งที่สูงมาก ข้อมูลนี้เป็นมีที่มามาจากกรมประชาสัมพันธ์เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้การเลื่อนการประชุมเท่ากับการยืดเวลาความเสี่ยงนี้ออกไปอีก มิติที่สอง มิติเศรษฐกิจและการค้าชายแดน แม้การค้าขายตามจุดผ่านแดนหลักบางแห่งยังคงดำเนินการภายใต้การควบคุมที่เข้มงวด แต่ความตรึงเครียดก็ยังคงอยู่ย่อมส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและผู้ค้าชายแดน การจำกัดการข้ามแดนในหลายจุดก็ยังคงเป็นอุปสรรคต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย มิติที่สาม มิติการทูตและความน่าเชื่อถือ การตัดสินใจของไทยในการเลื่อนประชุม เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือของข้อตกลง ถือเป็นการส่งสัญญาณไปยังประชาคมโลกว่าไทยยึดมั่นในหลักเจรจาที่เป็นไปตามกติกา และต้องการผลลัพธ์ที่เป็นจริง ไม่ใช่เพียงการประชุมเพียงเพื่อเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น ทางออกและวิเคราะห์แนวโน้ม การเลื่อนการประชุมนี้ทำให้เกิดภาวะชะงักงันทางการทูตในระดับภูมิภาค แต่ไม่ใช่เป็นการยกเลิกทั้งหมด แนวโน้มในระยะถัดไปก็คือ หนึ่ง การกดดันทางการทูต ไทยจะเพิ่มแรงกดดันเพื่อให้กัมพูชาส่งมอบแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนผ่านช่องทางทางการทูตอื่นๆ เช่น คณะกรรมการ จี บี ซี หรือช่องทางทวิภาคีที่ไม่เป็นทางการ สอง การเฝ้าระวังทางทหาร กองทัพไทยยังคงต้องเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาอย่างเข้มงวดต่อไป โดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ตามแนวชายแดน สาม การใช้พลังอำนาจที่รอบด้าน รัฐบาลไทยจำเป็นต้องใช้ความพยายามอย่างบูรณาการทั้งด้านการทหารเพื่อการปกป้องอธิปไตย ด้านการทูตเพื่อการเจรจา และด้านเศรษฐกิจเพื่อรักษาเสถียรภาพทางการค้าชายแดน โดยมุ่งเน้นที่จะบรรลุเป้าหมายหลักก็คือการถอนอาวุธหนักจริง แล้วก็การเก็บกู้ระเบิดจริง เพื่อให้เกิดสันติภาพที่แท้จริงเกิดขึ้น การคลี่คลายสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะไม่เกิดขึ้นด้วยการประชุมเพียงครั้งเดียวนะครับ แต่ต้องอาศัยความจริงใจและก็การปฏิบัติตามพันธกรณีของทั้งสองฝ่าย การเลื่อนการประชุม อาร์ บี ซี จึงเป็นเหมือนการย้ำว่าเส้นทางสู่สันติภาพยังคงอีกยาวไกล และเต็มไปด้วยอุปสรรคที่ต้องแก้ไข ด้วยข้อมูลที่รอบคอบรอบด้านและเด็ดขาด คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถรับฟังบทวิเคราะห์ทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจ หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ ได้ที่ TOPIC Thailand โดยการกดติดตามเอาไว้นะครับ และกดถูกใจเพื่อสนับสนุนเรา นอกจากนี้คุณก็ยังสามารถติดตามข่าวสารอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ topic recent thailand dot com ได้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ